เอาแล้วแม็กมัดครับผม อันติก็ไปนะครับผมเอาเฮียแล้วไงคิงเขาตายไหมไม่น่ารอดสวัสดีเพื่อนๆทุกๆคนด้วยนะครับผมลีครับผมกลับมาสู่เกม Hero Universe ครับหรือว่า HoN นั่นเองนะฮะและวันนี้ผมเราอยู่กับรายการ HON Random Series อีกแล้วนะครับก็เป็นซีรีส์ที่ผมนะจะสุ่มกดเข้าไปดูเพื่อนๆที่กำลังเล่นอยู่นะตอนนี้เลยนะครับผมซึ่งคลิปนี้เนี่ยผมอัดต่อจาก part ที่ สามสิบเจ็ด เลยนะใช่ไหมสามสิบเจ็ดป่าวะสักอย่างนะครับผมแต่ว่าเอาเป็นว่าที่ผมมาอัดเนี่ยมันวันเดียวกันนะฮะโอเคมาเรามาเริ่มกันเลยดีกว่านะครับวันนี้ผู้โชคร้ายของเราจะเป็นใครนะอืมเอาใครดีนะเอาใครดี อ่านี่เลยละกันนะอ่านว่าอะไรวะเนี่ย เอ็น เก้า นะครับคิตตี้ไปโป้อ่ะโอ้โหรับโคตรไวครับแหมก็ใครที่เข้ามาครับยังไม่ได้กด subscribe นะผมอย่าลืมกดด้วยละกันนะครับเป็นกำลังใจให้ผมในการกดไลค์นะครับผมแล้วก็มีอะไรก็สามารถคอมเมนต์ได้ด้านใต้นี้เลยนะครับวันนี้เราเข้ามาดูคุณ เอ็น ไน คิตตี้ไปโป้นะครับอ่านว่าอะไรวะปีโป้หรือเปล่าปีโป้น่าจะปีโป้ไหมนะครับผมคิตตี้ปีโป้ด้วยอ่ะนะครับผมโอเคสักอย่างนะครับอ่านผิดขออภัยนะครับผมโอเคดูซิว่าเขาจะเล่นตัวอะไรอยู่นะครับอ่าฟังจากเสียงแล้วสามทางแน่นอนนะครับเล่นผ่านไปแล้วสองนาทีนะครับผมเล่นเป็นกาเซียสนะครับโอ้โหเรียกได้ว่าเกมใหม่แกะกล่องเลยทีเดียวนะครับเพิ่งเล่นกันได้แค่สามนาทีนะครับผมแล้วก็มีการฆ่ากันไปแล้วสองตัว ไม่ ถ้าเป็นเล่นนะครับรู้สึกจะเป็นเล่นเราด้วยไหมเพราะว่าเออคิงเขาได้คิวนะครับผมอืม
ศัตรูหายไป ศัตรูหายไป
เอานะครับมีการติ๊กศัตรูหายไปนะครับผมก็ฮีโร่ของทั้งสองทีมเอาจังหวะนี้ครับผมมาแล้วไงลิงบอกขอโดดหน่อยโดดหน่อยได้ไหมโดดหน่อยได้ไหมกูขอ skill แป๊บหนึ่งกาเซียสบอกขอ skill หน่อยอ้าว skill เข้าไปโดนไม่โดนไม่รู้ตอนนี้กูแช่แข็งก่อนกัดต้นไม้ด้วยอ้าวลิงว่าไงลิงคุยกันหน่อยลิงเสียบไปดิเรียบร้อยครับผมตายไปนะครับแหม ทำไมจะแก๊งไงไม่รู้จักพี่กูซะแล้วเออคิตตี้ปีโป้นะเว้ยมึงรู้จักเปล่าเออนะครับโอเคตอนนี้ออกมาเป็นฮิวนะครับ อ่าก็มาดูฮีโร่กันดีกว่านะครับผมของทั้งสองทีมก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับก็ ผมว่านะ ต้นเกมทีมเราดูดีกว่านะแต่ late game ไปเนี่ยผมว่าทีมนู้นเนี่ยโอ้โหโหดสัตว์อะอะดรีนาลีนมึงโดนทาโร่ยิงแบบ ตายนะครับก็ต้องดูแหละครับว่าเกมนี้เนี่ยเขาจะเดินต้นเกมได้ดีหรือเปล่านะครับอ่ามีทั้งฮิวโอ้โหมีทั้งมานาด้วยแบบนี้บอกเลยอยู่กันยาวๆไม่ต้องกลับบ้านแล้วล่ะฮะ อยู่กินบ้านกินเมืองกันไปเลยทีเดียวตอนนี้แหมกาเซียสของเรานะครับอ้าวยิงคลิปไปเด็นี่ไงอ้าวยิงผิดตัวอีกมึงอ้าวยิงโอ้โหยิงไม่แรงเลย โอ้โห
ศัตรูหายไป
ศัตรูหายไปนะครับติ๊กบอกเพื่อนนิดนึงนะผมคิงเขากูแม่งสายแก๊งจริงไหวเฮียแม่วิ่งมั่วทั่วแมปจริงๆนะครับเดี๋ยวผมกินน้ำแป๊บหนึ่งนะครับอืม เอาละฮะก็มีเรื่องจะมาประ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 ชาสัมพันธ์อีกรอบหนึ่งนะครับสำหรับเพื่อนๆที่สนใจอยากจะเข้า clan มุ้ยเคเอ็นะครับผมหรือว่าก็เป็น clan ที่ผมเป็นหัวหน้านี่แหละนะครับก็ให้ติดตามแฟนเพจ rik cast game ไว้นะครับผมผมจะบอกในนั้นล่วงหน้าเลยนะครับผมว่าวันไหนเนี่ยจะมีกิจกรรมรับคนเข้า clan นะครับก็อย่าลืมเข้าไปกดไลค์นะครับแฟนเพจใน Facebook นะครับผมของ rik cast game นะครับก็อ่ารายละเอียดทุกอย่างก็จะอยู่ใต้ใต้คลิปนะครับลิงก์แฟนเพจนะครับผมก็อยากให้เพื่อนๆเข้าไปกดไลค์กันเยอะๆครับโอ้ลิงกูโดดมั่วเลยว่ะเอาเวลาลิงอ่ะนี่ไงกูคนเดียวหนึ่งลุมสองนะครับผมจังหวะนี้คิงคาวันตีมาสวยงามจริงๆนะครับผมไอ้นี่ฮะมึงกวนส้นตีนมึงชอบวิ่งกูจังหวะนี้มี smackdown เท่านั้นของคิงเขาไป ไปเออจะควบกล้ำทำไมไม่รู้เหมือนกันนะฮะ อืมลูกมึงแม่งมากันเยอะจริงนะฮะเรียกได้ว่าบ้านนี้นี่ขยันผลิตลูกนะครับผมลูกนี่ตัวเหลืองทุกคนเลยนะฮะ <laughs> เออเป็นทาลัสซีเมียอะไรประมาณนี้เปล่านะฮะโอเคก็ผ่านไปแล้วนะครับผมห้านาทีนะครับก็คิวกันไปค่อนข้างที่จะยับอยู่พอสมควรเลยนะโอ้โหปาลูกไปนั่นไงมึงอุตส่าห์ปั๊มลูกมามึงแม่งไม่เกรงใจลูกสวิเบตบอกไอสัตว์กูทนไม่ไหวแล้วกูปั่นไล่แม่งเลยแต่ถามว่ามันโดนไหมมันไม่โดนไงเออนะฮะสวิเบตมีรองเท้าหรือยังเอ่ย นะฮะสแลแอร์ศูนย์นะครับผมมึงจะบอกสี่ศูนย์ใช่ไหมกูรู้เอออันนี้ลี่นะฮะเลนล่างนะครับผมทีมเรานี่เองนะฮะโอ้อันนี้นี่ตัวแก๊งเลยนะตัวไร้ค่านะครับโหดจริงนะผมพี่กูแม่ง up skill มาแบบนี้แม่ง support แล้วนะฮะอัพแช่น้ำเนี่ยนะครับจริงๆไม่แช่ก็สามอ่ะบางคนนะครับก็แต่ผมว่ายังไงอัพแช่ก็ดีกว่านะสำหรับสายแก๊งนะครับผมเพราะว่าถ้าอัพ skill หนึ่งมาเนี่ยมึงมึงมีแววสอเป็น carry ละนะครับเพราะมึงจะ skill ลาดไงจังหวะนี้ครับผมเอาฮะยังไงโอ้ยควายเอ้ยตัวจริงอยู่นู้นลูกโอ้จบแล้วชีวิตนะผมจังหวะนี้น้องแม็กเข้ามาน้องแม็กมัดแม็กมุดบอกว่ายังไง stun หลบมาเบ stun สวย ulti ไปเลยลูกพ่อนั่นไงมันไม่ ulti ไงมันเลยไม่ได้ kill จังหวะนี้ขอแช่หน่อยได้ไหมลิงน้อยลิงน้อยน่ารักอยู่ในสวนสัตว์ยังไงอดีเดลีตีตีอีกทีขออีกอีกทีนึงเออได้ครับสวยงามจริงโอ้โหนะครับผมเป็นแฮตทริกนะทางด้านของนะครับเบลฟกอร์นะครับผมโอ้โหผมนี่เรียกได้ว่าลุ้นเยี่ยวเหนียวก็เลยทีเดียวตอนนี้ โอ้โห หกนาทีเจ็ดนาทีนะครับบวกกันไปสิบเอ็ดตัวนะครับผมก็ ก็ถือว่าค่ากันเยอะนะแต่ว่ามันก็ยังไม่ถึงขั้นนาทีละสองตัวนะครับผมโอเคนะครับตอนนี้จะออกของมาเป็นอะไรเอ่ยออกของเป็นรีมานานะครับอืม เอ๊ะมันจะเป็นรองเท้ารีมานาไหมแบบนี้ผมผมไม่ชัวร์เว้ยไม่ใช่นะมันต้องเป็นรองเท้าแดงนะครับผมเออ มันไม่เหมือนรองเท้าวาร์ปไงจังหวะนี้ครับผมป้อมแตกไปฮะโอ้เจ็ดนาทีได้ป้อมว่ะทำเป็นเล่นไปนะครับโหดจริงกระทิงแดงด้วยนะครับได้มันเป็นรีมานานะครับผมก็จะออกวาร์ปแต่ไม่ออกอ่ะเออบอกว่าเดินก็พอแล้วตีนวิ่งไวนะครับอ้าวงงงงอ้าวงงอ้าวออกอะไรฮะยังไงปั๊บปุ๊บมึงออกอะไรวะ มึงออกวอร์ดนะฮะนี่ไงใครที่อยากเล่น glacius สาย support นะครับก็อย่าลืมดูคลิปนี้นะครับผมเอาไปเป็นแนวทางกันได้นะครับก็จริงๆกูก็ไม่ได้เล่นเองหรอกแต่ว่าก็นั่นแหละดูๆไปว่าเขาทำอะไรกันบ้างนะครับผมจังหวะนี้ครับผม stun ฮะเล็งตั้งนานนะครับผมจังหวะนี้ skill เข้าไป slow น่าจะได้ assist อยู่สวยงามจริงฮะโอ้โห แหมยังดียังดีครับผมได้ assist นะครับก็คงไม่ได้หวังการได้ kill แล้วฮะเมื่อกี้นะครับอ่าได้มันเป็นวอร์ดฟ้านะครับผมมาดูใครวะเนี่ย อาจจะมาแก้วอร์ดหรือเปล่าไม่รู้นะครับอ๋อแม็กบัสเหรอเออน่าจะได้อยู่นะเพราะแม็กบัสนี่มุดของเขานี่เรียกได้ว่าใช้หลบหนีได้ดีนะครับอืม ดันป้อมกลางไปฮะโอ้นี่มันสายดันที่แท้จริงฮะนี่ขนาดไม่ใช่ฮีโร่ดันนะครับผมมันยังมาดันแบบเนี้ย โอ้โห ใจทำด้วยอะไรนะครับเรียกได้ว่าใจร้ายที่สุดนะครับผม carry ทีมนู้นเรียกได้ว่าไม่ได้ฟาร์มกันเลยทีเดียวอ่ะแล้วผมทานโลบอกว่าตอนแรกกูก็ skill เล่นๆแหละแต่พอเห็นเลือดมึงลดแบบนี้แม่งกูอยากจะเอาจริงๆเข้ามาเลยนะครับฮีโร่ศัตรูไปเลนกลางนะครับผมเอาฮะจังหวะนี้ยังไงครับผมน้องแรมเพจนะฮะล็อกหรือเปล่าไม่รู้นะครับผมแต่ตอนนี้ที่แน่ๆกูกินน้ำก่อนนะไม่สนใจแล้วนะฮะมีจุดด้วย นะผมจุดจบของมึงหรือเปล่าอืม โอเคฮะอ่าโอเคนะครับล่างกลางบนนะครับผมดันแม่งไอ้ครบทุกเลนนะฮะฮวงจุ้ยดีอย่างนั้นนะครับผมมีขำด้วยนะครับผมเหมือนมึงรู้ว่ากูพูดอะไรอ่ะเออตีป้อมไปตอนเนี้ยพูดเยอะลิกนะครับ <coughs> เออ แหมการเงินดีครับผมเกมนี้นะครับดันป้อมเอ่ย คิวเอ่ยนะครับโอ้เรียกได้ว่าได้เปรียบจริงๆนะครับผมเรื่องเลเวลเนี่ยอาจจะไล่ๆกันก็จริงนะครับผมแต่ว่าเรื่องตังค์นี่ผมว่าโดดไปเยอะพอสมควรนะครับขอดูโอ้โห จี พี เอ็ม นี่เดี๋ยวนี้ support นะครับสามร้อยเจ็ดสิบกว่าในเก้านาทีนะครับผมไม่รู้ว่าเยอะน้อยไม่รู้เหมือนกันนี่กูไม่เคยเล่น support เฮียใช่ไหมเออนะครับล่อๆด้วยเนี่ยครับผมแหมพูดงี้คิดลึกไม่ดีนะล่อๆเฮ้ยอ๋อเฮียตกใจทีมกูนี่แหละนะครับผม <coughs> อืม ก็จังหวะนี้ครับผม skill ulti ไปแล้วฮะโอ้ช่วยเหลือตัวเองยังไงทีนี้นะครับผมทาโร่ของเราบอกว่ามึงไม่ต้องมากาเซียสกูคนเดียวก็พอแล้วเรียบร้อยฮะ นิ่มขนาดนี้คนหรือขี้ครับผมไม่รู้ฮะต้องลองจับดูแล้วล่ะแบบนี้นะฮะโอเคครับผมตอนนี้ item ทีมนู้นไปถึงไหนกันแล้วนะครับเฮ้ยผมชอบอะไอ้ที่แบบว่าไม่ไม่ต้องเห็นตัวก็ดู item ได้เนี่ยนะครับเห็นด้วยเขาท่าเขาท่า นะครับก็ อืม ของก็ยังไม่เป็นชิ้นเป็นอันสักคนนะครับผมนะครับมีลิงกูโอ้โหเฮียรองเท้ายังไม่มีเลยนะครับได้มันเป็นลีมานานะครับผมก็ถามว่าดีไหมก็ไม่รู้เหมือนกันแหละนะฮะแต่จริงๆเกมนี้มึงอย่าปล่อย late เลยนะครับผมถ้ามัน late ขึ้นมาแต่ละตัวเนี่ยมึงอะชิบหายแน่นอนนะฮะวิบัตินะครับผมโอ้ทาโร่ลิงนะครับตัวเดินเกมดีๆทั้งนั้นนะครับผมถ้ามันได้เดินนะ นะครับผมแต่มันจะไม่ได้เดินอ่ะมันจะได้นอนนะเนี่ยตอนเนี้ย <coughs> โอ้ย <coughs> โอ้ย เอาแล้วชิบหายแล้วไงโหเกมนี้เราจะเห็นเกมจบไวไหมเนี่ยมึงแม่งไม่ฟาร์มกันเลยอ่ะไอสัตว์เอ้ยแม่ง บวกอย่างเดียวเอาป้อมอย่างเดียวเลยเนี่ยผมลิงบอกไอ้เหี้ยกูทนไม่ไหวแล้วขอโดดป้อมหน่อยสิวะ นะครับผมเอาฮะแบบกอบอกขอ skill แบบลองเชิงขู่นิดนึงโง่พี่กูแม่งวิ่งได้กันในป้อมและเรียบร้อยไปสิฮะป้อมนี้ก็น่าจะแตกแบบไม่ยากเย็นเท่าไหร่นะครับผมเพราะว่ามีลูกของบฟกนะครับผมโห ทีมนี้นี่คนลูกเยอะนะฮะบาฟกอก็ลูกเยอะนะครับผมคิงเขาก็ลูกเยอะจังหวะนี้ข้ามไม่ตายนะครับผม skill ว่าวด้วยกาเซียสกูนะครับผมเอาละฮะอย่าบอกนะว่าจะดันบาแลกนะครับโอ้โหถ้ามึงได้บาแลกในนาทีที่สิบเอ็ดนี่กูกราบงามๆเลยนะสำหรับฮีโร่ไม่ใช่ทีมดันแบบนี้ นะหรือว่าทีมดันวะกูก็ดูไม่เป็นเหมือนกันนะนะครับตอนนี้ครับผมมีการกดเห็ดนะฮะแต่คือผมว่าถ้าบวกกันตอนนี้เนี่ยไม่รู้จะบอกว่าโง่ดีเปล่านะครับคือทีมเขาเกิดไวมากจังหวะนี้ครับผม stun โดนโอ้โหโดนเยอะมากจังหวะนี้ตายไปหนึ่งแม็กมัสครับผมโอ้โหตายไปสองนะผมลิงตายไหมลิงไม่ตายแต่ว่าตอนนี้มันจะเป็นทาโร่ที่ตายดินะครับไม่ตายนะครับผมเนี่ยคือทีมแม่งเนี่ยเวลาเกิดนะครับผมสิบกว่าวินะฮะคือ creep มึงยังไม่ทันเข้าป้อมเลยนะครับผมมึงก็มันก็เกิดแล้วอะนะครับเอาพี่กูไปแล้วไงโอ้ได้ kill ด้วยนะผมนี้เขาตายไปถึงสามตัวด้วยกันนะครับ อืมก็ถามว่ามันได้ป้อมไหมนะครับผมแม่ง creep ยังไม่ทันแตะป้อมเลยนะฮะเอ้ยแต่ถ้าเรา เราเราถ่วงเวลาไว้ตรงนี้เยอะเกินนะครับผมแล้วมึงแบบมึงขึ้นไม่ได้เนี่ยมันจะทำให้ทีมนู้นได้ตังค์นะเว้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยประมาทไม่ดีนะครับผมเออจริงๆได้เปรียบก็จริงรู้แต่ว่านั่นแหละเออนะฮะไม่เก่งหรอกแต่อยากพูดนะฮะอีน่ารักปะล่ะ นะปักวอร์ดไปเด้เออมาวอร์ดอะไรเจอกาเซียกูหน่อยนี่ไงแยกร่างตีบอร์ดด้วยโหดเวลาจังหวะนี้ก็ผมมีการล็อกเข้ามาเขากด ulti เข้าไปแม็กซ์มัส stun สวนโอสวิเบตครับ ulti เข้าไปโอ้โหแม่งมากันเยอะจริงครับสอง ulti แบบนี้ โอ้ยซียูครับผมแบบนี้ครับ จริงๆโดนแบบเมื่อกี้นี่กูมอบอะจริงๆเลยนะครับผมแต่ว่าเลนกลางก็ได้ kill ไปแต่ว่าตอนนี้ครับผมทีมเขาฮะยกขบวนหกโมงเช้ามานะครับยกขยงหกโมงเช้าดินะครับผมบาฟกอบอกไอ้เหี้ยกูอยากไปช่วยเพื่อนนะมึงจะทำไมกูนะครับพอเหตุนี้ทีมเขาก็เลยเลงบาฟกอไหมไม่นะครับผมทีมเขาก็นั่นแหละมึงอยากจะมาก็มากูก็ไม่ได้ว่าอะไรใช่ไหมเออ นะฮะตอนนี้มีตังค์อยู่ประมาณ สองพัน นะครับก็อาจจะออกเป็นพอลคีหรือเปล่านะครับเอาแล้วครับผมทีมเราฮะอาจจะตัดสินใจผิดพลาดหรือเปล่าจะขึ้นบ้านเนี่ย เออมึงจะเอาป้อมกลางให้ได้เลยเนี่ยตอนเนี้ยเฮ้ยทำไมบาฟกอมันชอบ skill อย่างเงี้ย มันมีเหตุผลอะไรหรือเปล่าอ่ะนี่ผมไม่รู้นะเพราะว่าผมก็ไม่ได้ไม่เป็นเหมือนกันอะนะครับ เอาละฮะก็ ถ้า genocide ได้ยังมีแววขึ้นบ้านได้นะครับแต่ว่าถ้าสมมติ อ๋อได้สองตัวอ๋อสักพักได้อีกตัวนึงอะไรอย่างเงี้ยฮะคือคือมึงทั้งเสียเลือดเสียมานานแล้วแม่งมันก็จะเกิดมาสมทบกันเรื่อยๆไงนะครับผมคือแบบนั้นเนี่ย ผมผมเคยพลาดไงคือคือประสบการณ์โดยตรงนะครับผมผมก็เลยไม่แนะนำให้ขึ้นบ้านเร็วขนาดนี้นะฮะถ้าไม่ใช่ตัวที่มี damage กับป้อมจริงจังหวะนี้ครับผมโอ้โหแต่ถ้าแบบนี้มันตายทีเดียวสองตัวเลยนะครับผม warp เข้ามาตายไปหนึ่งแล้วผมทีมเราทีมเขาตายไปถึงสามตัวด้วยกันนะครับป้อมเลือดเลือดป้อมตอนนี้เหลือครึ่งหลอดนะฮะแต่ว่าใครแม่งมันห้าวไปตรงนู้นวะใครมันห้าวไปตรงนู้นวะนั่นมันพี่คุกเขาเอ้ยคิงเขาครับผมโอ้ยคิงเขาเหมือนจะเกือบฆ่าได้ตอนนี้ครับผมฉีดไปฉีดฉีดไปเรียบร้อยตายไปอีกหนึ่งเนี่ยผมตายไปแล้วสี่ตัวด้วยกันนะครับผมเอาตอนนี้นั่นไงมันมาแล้วครับความหิวมันสิงความหิวมันหิวโหยหิวแบบไม่ไหวแล้วอะดรีนาลีนบอกนี่กูไล่หรือกูหนีกันแน่วะจังหวะนี้เรียบร้อยแช่ ulti ครับ ulti พี่น้องมึงจะไป smackdown เขาทำไมเอาตีสดๆงดผ่อนเรียบร้อยฮะโอ้โหหิวกันไปไหนนี่ไม่รู้เหมือนกันนะผมแต่ว่าอ้าวได้บาแลกครับโอ้ยปรบมือครับ โอ้โหชื่นชมชื่นชมโหดโหดฮะแต่ทีมเขาก็เข้ามาสมทบกันเรื่อยๆนะครับผมแต่ถามว่ามันได้ไหมมันรอดหรือเปล่าอันนี้ไม่รู้นะครับผมทีมเขานะครับได้ double tap ไปนะครับผมแต่ว่าเรียกได้ว่าเราได้ barrack เนี่ยโอ้โหมัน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 คุ้มแบบมันมันคุ้มอะนะฮะไม่รู้จะพูดอะไรเยอะนะครับผมที่เรา warp เข้ามาครับ เอาละครับก็นั่นแหละฮะทีมเขาได้ฆ่าเราหลายตัวแบบนี้นะครับผมก็ต้องดูว่าไอเทมเขาอัปเดตกันไปถึงไหนนะครับผมก็ดูจากลักษณะแล้วนะครับก็ Rampage ก็ออกมาเป็นสายยืนนะครับแน่นอนนะครับมือเป็นตัวยืนอะนะครับผมแล้วก็ Swiftblade ได้มาเป็นของฟาร์มนะครับ ก็เป็นดาบสองคมนะถ้าได้ฟาร์มแล้วก็มีไอเทมอีกสักชิ้นหนึ่งมาบวกเนี่ยก็อาจจะดีแต่ว่า เอ่อทาโร่นะครับได้มาเป็น Wind Walk นะครับผมแต่ว่ามังกี้ครับ <laughs> ได้มาเป็น Ghost Marcher แล้วตอนนี้นะครับผมทำเป็นเล่นไปแม็กมัดโถถ้ามึงแม็กมัดมึงได้ blink อีกสักหน่อยนี่นะฮะเกมพลิกได้เลยนะครับสรุปกูเข้ามาเชียร์ใครกันแน่วะเนี่ยไม่รู้นะครับพี่กูแม่งค่าสาม assist สิบไม่มีใครเยอะไปกว่านี้ละนะครับอืมก็จริงนะฮะโอ้โหนะว่าไงวะจังหวะนี้ครับผมตายแน่นอนครับยกธงขาวอ้าวไม่ไม่ยกว่ะเออกูมี blink อ่ะมึงมึงทำไมกูอ่ะเออใช่ไหมอืมวิ่งสวนกันเป็นเพื่อนเลยตอนนี้นะครับผมมันจะโดนล็อกมาแต่ว่าบวกไม่ไหวครับแม่งมึงถึกมาจากไหนเหี้ยแบบเกาะขนาดนี้มึงได้แต่ใดมาไม่รู้เหมือนกันนะฮะโอ้โห เอาฮะยิงไม่ได้ เหมือนจะมีการเอาคองนะฮะถ้าได้เอาถ้าได้คองเนี่ยผมว่าน่าจะชัวร์มากเลยนะในการขึ้นบ้านนะครับผมอ้าวอเดเดลี่ครับตาย นะครับผมเออซึ่งผมมีเรื่องอยากจะบอกเพื่อนๆอีกเรื่องนึงนะครับผมก็คืออ่า ใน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 ส่วนของซีรีส์อ่า Random Series นะครับผมอยากให้เพื่อนๆที่เข้ามาดูเนี่ยเข้าใจก่อนนะครับผมว่าผมไม่ได้เล่นเองนะครับผมมาดูคนอื่นเล่นนะครับเขายินยอมที่จะกดให้ผมเข้ามาดูอะไรอย่างนี้นะครับเพื่อนๆที่คอมเมนต์เนี่ยก็อยากให้คอมเมนต์แบบให้เกียรตินิดนึงเนาะเพราะว่าคือคนเราเนี่ยมันไม่ได้เล่นเก่งกันทุกตาใช่ไหมถ้าสมมุติว่าเพื่อนๆไปด่าเขาเนี่ยแล้วแล้วแล้วเขาเข้ามาอ่านในในคลิปอะไรแบบนี้เขาคงรู้สึกไม่ดีเนาะคือถ้าสมมุติผมเข้าไปดูเพื่อนๆเงี้ยฮะแล้วแล้วผมเอาลง YouTube แล้วโอ้โหเพื่อนเกมนั้นแม่งเสือกกากอะไรเงี้ยนะเพื่อนๆคงรู้สึกแย่นะฮะผมก็อยากให้เพื่อนๆคอมเมนต์กันแบบให้เกียรติกันนิดนึงนะครับคือถ้าผมเล่นแล้วด่ากากเนี่ยอันนี้ไม่ว่ากันเพราะผมไม่แคร์อยู่แล้วนะครับแต่ว่า ผมไม่รู้ว่าคนที่ผมเข้ามาดูเนี่ยเขาจะแคร์กับคอมเมนต์ยังไงหรือเปล่านะครับคือคือก็นั่นแหละเตือนไว้ก่อนนะครับเพราะว่าคือเขาอาจจะไม่ได้ติดตาม channel YouTube ผมด้วยซ้ำเนี่ยคนที่ผมมาอัดนะครับผมแต่ว่าเผอิญถ้าสมมติมันมีไงคือมันก็มีหลายๆคนนั่นแหละฮะที่แบบเออเขาเรียกอะไรอ่ะเอ่อติดตามผมแล้วรู้ว่าเอ้ยผมมาทำ random นะเว้ยอะไรอย่างงี้นะครับแล้วเขาก็คอมเมนต์ใน YouTube ผมแบบเอ้ยแบบเขาเรียกอะไรอ่ะอายจังเลยโชว์กากอะไรประมาณนี้นะครับก็นั่นแหละอย่างที่บอกนะครับคอมเมนต์อะไรก็ให้เกียรติกันด้วยนะครับผมอืมกินน้ำก่อนเฮียไม่ไหวละ ถ้าเห็นผมเงียบไปนี่ไม่ต้องสงสัยเลยกูกินน้ำแน่นอนนะครับอ้าวแล้วจังหวะนี้มึงอสามว่ะเล่นบนฮะอะดรีนาลีนไปคนเดียวนะฮะผมแบบนี้มันจะดีเหรอฮะอ้าวบิงมาอ้าวว้าวไปว้าวไปอีก skill แถมให้นะครับผมอะดรีนาลีนฮะเหมือนจะโดนบวกข้างบนนะครับผมเหมือนจะ one shot น่าจะได้ kill ครับสวยงามครับผมอืมถ้ามึงไม่ one shot นี่มึงก็ตายอ่ะเออจริงๆนี่พูดอ้าวโดนล็อกครับผมตอนนี้ฮะน่าจะตายหรือเปล่าโอ้ยแม่แลกกันแบบนี้ไม่คุ้มเลยนะครับมีการติ๊กบอกว่าป้อมล่างหน่อยวะเพื่อนลุย นะครับแต่ว่าทีมเขานะครับตัวที่ตายเป็น carry นะครับผมและเป็น carry ที่เกิดด้วยนะฮะแล้วก็โอ้โหตอนนี้นะครับผมก็ทางด้านของนะครับ แรมเพจนะครับได้เป็นเกาะสะท้อนแล้วนะครับเอาชิบหายแล้วไงแม็กมัดได้เป็น portal key แต่ว่าจะได้ใช้ไหมนี่อีกเรื่องหนึ่งนะคือทีมเราขึ้นมาวอร์ดบนบ้านเลยนะครับผมเอาแล้วผมเบเมสเบเบเมสที่อะไรเบมอสโอ้โหที่สวยงามครับ โอ้โหตายหมดหมดเรียบร้อยสองตัวนะครับผม too easy ด้วยนะครับโดนเตะอีกทีได้ไหมอีกทีได้เปล่าไม่ได้เอาได้ว่ะเอาแต่จังหวะนี้มึงก็โดนลุมอ่ะมึงก็โดนลุมไปเรียบร้อยครับผมทีมเขาตายสามคนนะฮะเป็น no chance ไปนะทางด้านของเบลฟากอร์นะผมบาแลกทางที่สองฮะน่าจะได้หรือเปล่าทาโร่บอกไอ้เหี้ยกูไม่ยอมอ่ะกูไม่ยอมแต่คิงเขากูก็บอกกูตอนแรกกูก็จะไม่ยอมแหละไอ้เหี้ยแต่ตอนนี้แม่งแบบเขาเยอะเกินเรียบร้อยไปที่ฮะมังกี้คิง นะผมทาโร่ไม่มาช่วยฮะเอาแล้วผมบาแลกทางที่สองครับได้มาแบบไม่ยากเย็นเกิดการโหวต concede นะฮะก็ยอมแพ้แน่นอนแต่ว่าโหมึงแม็กมัดเอ๋ยมึง ulti แบบนี้เขาเห็นหมดแล้วพี่น้องนะผมเอาฮะทาโร่มาเสริมทัพครับผมโดน slow โดนแช่นะผมโอ้วิ่งสู้เลยนี่ไงทุบหัวหลุดไปดินะฮะโอ้โหเอาฮะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมึงวิ่งมึงเกรงใจกูด้วยไอ้เหี้ยตัวนี้โอ้วิ่งหนีเลยเอานั่นไงโดน ulti ไปนะครับผมโหแต่ว่า ulti ใส่คีแบบนี้สวิเบตโอ้โหโดนว้ามาเป็นวิบเอ้ยกลับเพ้อ แม่เป็นกูกลับแล้วนะครับผมจังหวะนี้โดนล็อกเข้าไปนะครับผม ulti ไหมน่าจะตายไม่น่ารอดแน่นอนทางด้านของกาเซียสโดนแช่แข็งไปโอ้โหรอดไปอ้าวเรียบร้อยฮะมีการ one shot เข้าไปเรียบร้อยครับผมตายฮะแรมเพจนะฮะก็ โอ้แต่ทางที่สามไม่น่าได้นะฮะ อย่างมากก็ได้ป้อมตีไกลของเลนกลางนะครับ นะก็ต้องดูแหละฮะว่าตอนนี้มันอะไรยังไงนะครับผมก็ผมว่าอัตราชนะนะครับค่อนข้างสูงตอนนี้ไม่น่าจะแพ้ได้ง่ายๆแล้วนะครับผมถ้าไม่พลาดกันโง่จริงๆนะฮะก็ทาโร่ออกมาเป็นโกสโตนนะครับก็น่าจะออกนูโตนนั่นแหละเนาะนะครับลิงกูทำไมของช้าจังวะเฮ้ยมึงน่าจะรอออกบิงหรือเปล่าไม่รู้นะครับสวิเบกก็ยังไม่มีอะไรคืบหน้านะครับผมแม็กมัดก็เท่าเดิมอะเพิ่มเติมอะไรไม่รู้นะครับผมอืม แหมดีเนลีนี่ทำอย่างกับบ้านเขาเป็นบ้านเราเลยว่ะเฮ้ยแม่เป็นคนกันเองไงเออเต็มที่เลยลูกอะไรงี้นะครับโอเคออกมาเป็นไอหอกหักไม่ใช่มันอ่านว่าอะไรวะเนี่ยโอ้โหอะอะคออะโอ้โหอะโอ้โหกวาดไม่ออกจริงไอเนี้ยอะคอรี่นะฮะอะคอรี <laughs> เออนั่นแหละนะผมเรียน major อังกฤษแต่อ่านคำแบบนี้ไม่ออกไม่รู้จะพูดไงแล้วนะผมอ่านคำหลังออกอย่างเดียวแต่ staff นะฮะอืม เอาละครับผมตอนนี้ฮะดันป้อมบนมันด้วยความเร็วครับผมไม่ต้องปล่อยครับ late แบบนี้นะครับทีมเขา late แบบนี้ไม่ต้องปล่อยให้มันได้เกิดนะครับผมโหดันมาด้วยความเร็วเลยนะครับผมยี่สิบนาทีจบเกมอะไรอย่างงี้โหดมากจังหวะนี้ผมทาโร่มึง skill ใส่เพื่อนกู บิงมาแช่ซะหน่อยสวิเบตกูปั่นมาแต่ไกลเลยนะครับ ulti ทางนั้นของคิงเขาเก็บไปได้สองตัวนะผมแต่ว่าเป็น kill ของอ่าบอฟกอไปหนึ่งตัวอาเบมอยบอก ulti กูคงไม่ได้ใช้กับใครแล้วกูใช้กับมึงนี่แหละเรียบร้อยไปนะครับผมก็ตายไปถึงสามตัวทีมนู้นนะครับก็เรียกได้ว่าไม่น่าจะเกิดทันแล้วครับตอนนี้ตีบาแหลกไปตีไปยัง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 ไม่บาแหลกฮะตีป้อมก่อนนะครับผมคีบรถถังฮะก็กำลังยิงอย่างขมักเขม้นนะครับผมเอาแล้วแม็กมัดครับผม ulti ก็ไปนะครับผมเอาเฮียแล้วไงคิงเขาตายไหมไม่น่ารอดยังไงเอ่ยนะครับโอ้รอดฮะ แหมกูก็ลุ้นให้มันพลิกเก่งแล้วเกินมันจะได้แบบเกมเกมแบบเกมมันเกมสนุกไงนะครับผมแต่ว่าตอนนี้ mega creep ครับพิมพ์ได้เลย จี จี แน่นอนนะครับเอาลิงกูมาแล้วไงโดน one shot ฮะได้โดดทีสองทีเท่านั้นแหละนะครับผมเรียบร้อยนะครับไม่ ปวดหัวปวดตับเลยนะครับเจอทีมดันมาแบบนี้นะฮะโอ้จริงๆเกมนี้จบไวมากเลยนะ เออนะครับผมทาโร่บอกไอสัตว์กูไม่ไหวแล้วไหนๆก็จะแพ้แล้วไงเอาซะหน่อยดิเออสวิเบตบอกกูยืนนิ่งเลยตอนนี้นะครับ เรียบร้อยไปนะครับก็ ตอนนี้นะครับก็น่าจะจบเกมแล้วล่ะนะครับก็เหลือบรรเลงเพลงรักกันเลยตอนนี้นะครับผมก็นั่งเล่นกันหน้าบอนี่แหละฮะเออเนี่ยผมไม่น่าจะพลิกกันได้ง่ายๆแล้วนะครับเอาฮะตอนนี้วิ่งเขียวในบ้านนะมึงว่าไงอ่ะมึงโดนอติกูหน่อยไหมยังไงวะเอาเตะเพื่อนกูอีกตอนนี้เอาโหโดนยึดเหนี่ยวจิตใจอุ้ยอุ้ยอุ้ยอะดรีนาลีนมึงพุ่งดิดูดีๆนะนั่นน่ะอืมชะตากรรมมึงยังใช้ร่วมกับเพื่อนโอ้ยทำไมมันนานอย่างวะน่ะอุ้ยนานมากอ่ะ มันปรับปะเนี่ยอุ้ยเมื่อก่อนรู้สึกยังไม่นานเดี๋ยวนี้เนี่ยหรือเปล่าคิดไปเองมั้งเนี่ยเนี่ยจังหวะนี้ได้เสกแล้วนะครับผมเอาฮะบิงเข้ามาเอาของก่อนเดี๋ยวเอาของได้แล้วเรียบร้อยดีใจด้วยนะครับผมเอายิงไปเด็มึงยิงไปเด็เอานี่ไงพ่นอ้วกใส่หน้าบ้าน มาอ้วกใส่หน้าบ้านเขาไม่อายบ้างเหรอจังหวะนี้ครับผมสวิเบตครับปั่นหน่อยบอกขอคิวตัวเฮ้ยสวิเบตบอกไอ้เหี้ยขอเออเอาไอ้เหี้ย one shot เรียบร้อยไปดีโดนลาดด้วยเอาไม่โดนนะจังหวะนี้ครับผมก็จบเกมไปนะครับก็ต้องขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะครับที่รับชมตั้งแต่ต้นยันจบนะครับผมก็ต้องขอบคุณที่นั่นแหละบอกไปแล้วนะครับผมก็อย่าลืมเข้าไปกดไลค์แฟนเพจ rik cast game ด้วยนะครับสำหรับกิจกรรมรับคนเข้า clan นะครับสำหรับคลิปนี้ผมไปแล้วครับสวัสดีครับ